สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต นะคะ ซึ่งก็อีกเป็นอีกหนึ่งช่อง ทางที่ท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
ค่ะวันนี้ดิฉันปาริฉัตร สองศรียนต์ร่วมกับคุณวิจิตาโกศรีนะคะบางคนสงสัยถ้ามีได้ชมทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางทีวีเพราะอะไรเราไม่ได้นัดกันนะคะมันอยู่คนละบ้าน
ค่ะ อยู่คนละบ้านแต่ใจตรงกัน
อยู่คนละบ้านแต่ใจตรงกันเดี๋ยวใครไม่รู้เอ๊ะไทยเอ่ออะไรนะไทยทีวีเอาเสื้อมาให้เราใส่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นมันเป็นของสอนศิลป์สอนศิลป์ที่ที่มา
ค่ะ เข้ามาจัดแสดงที่จังหวัดน่านบ้านเราในช่วงของ
มาจัดแสดง ถูก
อ่า งานประเพณีแข่งเรือ
เทศกาลแข่งเรือแล้วก็มีเด็กน้องๆหนูๆให้ความสนใจในเรื่องของการวาดภาพศิลปะบนเสื้อนะแต่วันนี้เราใส่กันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มีข่าวที่จะนำเสนอกันก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับหัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะชาวบ้านบ้านห้วยปุกนะคะก็ร่วมกับ โครงการปิดทองหลังพระสร้างฝายขนาดเล็กตามลำห้วยเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ใช้แก้ภัยแล้งแม้ขณะนี้ย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะคะแต่ว่าชาวบ้านยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำใช้ค่ะ ชุมชนบ้านประเกิดนะคะเปิดพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านประเกิดแหล่งเรียนรู้วิถีชุมชนน่านเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็หวังที่จะดึงดูดนัก ท่องเที่ยวเป็นการเปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ และติดตามด้วยข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะข่าวบริการรับสมัครและข่าวประกวดราคาเราไปติดตามรับฟังรับชมรายละเอียดของข่าวกันเลยค่ะ
ค่ะ ข่าวแรกนะคะ ชาวบ้านบ้านห้วยปุก อำเภอเมืองน่าน ร่วมกับโครงการปิดทองหลังพระ สร้างฝายขนาดเล็กตามลำห้วย เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ แก้ปัญหาภัยแล้ง แม้จะย่างเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ตาม ชาวบ้านก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำค่ะ ชาวบ้านและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยปุก ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน ร่วมกับโครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ นำโดยนายการัน สุภกิจวิเลศ วิเลศการ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมพัฒนากิจกรรมโครงการปิดทองหลังพระ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่าน เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสนียนกว่า สองร้อย คน ได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำขนาดเล็ก หรือฝายแม้ว ตามลำน้ำห้วยปุกและห้วยวัด เหนือพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการสร้างฝายดังกล่าวกว่า สามพัน ไร่ และนอกจากนั้นยังสามารถมีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคของหมู่บ้านด้วย ทั้งนี้สภาพหมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่ตามเนินเขา สร้างตามริมห้วย เมื่อถึงช่วงหน้าแล้งจะขาดแคลนน้ำ ทำให้ได้รับความลำบาก พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบน้ำไม่เพียงพอ รวมถึงสัตว์เลี้ยงจำพวกปศุสัตว์ วัวควาย ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วย แม ในช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ตาม หลายพื้นที่ยังขาดแคลนน้ำ ประสบกับปัญหาภัยแล้ง ทางเจ้าหน้าที่ปิดทองหลังพระและผู้เกี่ยวข้องจะร่วมกับชาวบ้านในการสร้างฝายชะลอน้ำตามลำห้วยปุกให้ได้อย่างน้อย สองร้อย ลูก ในช่วงก่อนที่น้ำจะมาเพื่อชะลอน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งให้เพียงพอและยังช่วยชะลอกระแสน้ำของลำห้วยไม่ให้ท่วมทำความเสียหายแก่พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกตามที่ราบใกล้ลำห้วยและบ้านเรือนของราษฎรอีกด้วยค่ะ
ค่ะ โครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำรินะคะ ก็มีคณะทำงานที่
ค่ะ
เอ่อ เดินทางมาจังหวัดน่านอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ได้มีการประชุมกัน จะใช้สถานที่ประชุมนั่นก็คือที่วัดไผ่เหลืองนะคะติดตามผลงานความคืบหน้าว่า
ค่ะ
เอ๊ะ โครงการปิดทองหลังพระที่ได้ลงมาไปถึงไหนยังไงแล้วนะคะ
ได้ดำเนินการไปยังไงกันบ้างนะคะ
แล้วก็เท่าที่ทราบมาก็คือที่บ้านห้วยปุกเนี่ย ประชาชนก็ให้ความสนใจที่จะเข้าไป โดยเฉพาะนักเรียนหนูๆที่แบกหามกันมีทั้งจอบทั้งอะไรไปทำฝายกันช่วยกัน
เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ฤดูฝนฝนจะตกน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ขนาดเข้ามาเดือนอะไรแล้ว มิถุนา
เดือนมิถุนายนนะคะย่างเข้าถึงวันที่สิบสี่แล้วนะคะ
ก็ยังเงียบจังเลยอะ ปกติมันจะต้องลงมาแล้วนะคะ
อืม
ทำไมมันผิดปกติ แสดงว่าอากาศระบบนิเวศนี่เปลี่ยนแปลงไป ปกติเนี่ยมิถุนากรกฎายาวถึงสิงหามันจะเริ่ม
มันจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้ว ก็มีฝนตกลงมาแต่ว่ามันมาเป็นครั้งคราว
ใช่ มันน้อยอะ มาเป็นข้างบางทีมืดมาแต่ว่าฝนไม่ตก
อืม ค่ะ
มีโปรยปลายลงมา
ค่ะบางครั้งถ้าฝนตกลงมาก็ตกหนักนะคะอ่าเป็นเพราะว่าสภาพอ่าสิ่งแวดล้อม
อืม ใช่ สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป
ของ จังหวัดน่านบ้านเราเปลี่ยนแปลงไปมีการตัดไม้ทำลายป่ากันเกิดขึ้นมากมายนะคะยังไงก็แล้วแต่ค่ะก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านทุกท่านนะคะถ้าหากพบเห็นในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าโปรดแจ้งอบต.ในเขตพื้นที่ของท่านนะคะหรือว่าจะแจ้งหน่วยงานทางตำรวจไปดำเนินการหรือว่ากรมป่าไม้ก็ได้นะคะไปดำเนินการอ่า
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทางกรมป่าไม้ก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ
อ่าจับกุมผู้กระทำผิดกันต่อไปค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาก็เตรียมที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันผิดปกติแล้วนะคะนี่ก็จะเข้า
ค่ะ
กรกฎาสิงหาแล้วก็ยังฝนก็ยังไม่เทลงมาแบบถล่มทลายนี่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวอาจจะมาปิดท้ายรายการอาจจะเยอะก็ได้
ค่ะ
ใครก็จะไปรู้นะคะ ในเรื่องของธรรมชาตินะคะ มาที่ชุมชนบ้านพระเกิดกันบ้างนะคะ เปิดพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิด ซึ่งก็เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนคนชาวน่านหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดน่านก็เป็นสถานที่แห่งใหม่นั่นเองค่ะ ที่จังหวัดน่านนะคะ คณะศรัทธาชาวชุมชนบ้านพระเกิด ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดน่านร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดน่านได้มีการสืบสานและร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน วิถีชุมชนโบราณที่มีในท้องถิ่น ครั้งสมัยล้านนา อันเป็นวิถีชีวิตที่สืบต่อกันมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ ได้ร่วมกันจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิด โฮงครูบาอินผ่อง วิสารโทขึ้นภายในวัดพระเกิด เขตเทศบาลเมืองน่าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชุมชนคนน่าน และนักท่องเที่ยว เป็นการร่วมอนุรักษ์โบราณวัตถุอันทรงคุณค่าของวัด สิ่งของเครื่องใช้ในการดำเนินชีวิตของบรรพบุรุษที่ตกทอดสู่ลูกหลาน ผ่านสถาบันครอบครัว ล้วนเป็นมรดกเก่าแก่ทรงคุณค่าทางจิตใจ มาสู่คนรุ่นใหม่ เกรงว่าจะถูกทำลายทั้งทางตรงและทางอ้อม จากความรู้เท่าไม่ถึงการ ภายในวัดและบริเวณวัดมีทั้งโบราณวัตถุที่เก่าแก่ มณฑปรูปบา ขออภัยค่ะ มณฑปครูบาอินผ่องวิสารโท อดีตเจ้าอาวาสวัดพระเกิด พระพุทธรูปไม้โบราณ จารึกตั๋วเมือง อายุ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี พระพุทธรูปไม้ทรงเครื่องประมาณอายุไม่ได้ พระพุทธรูปไม้ปางสมาธิและปางอื่นๆ พระพุทธรูปไม้ทรงเครื่อง พระพุทธรูปสำริด หีบธรรมลงรักปิดทองจำนวน สิบเอ็ด หีบ หอพระไตรปิฎกและหอกลอง ตลอดจนสิ่งเอ่อตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้เกิดจากความคิดริเริ่ม อันเนื่องมาจากภูมิปัญญาพื้นบ้าน วิถีชุมชนโบราณ เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องใช้ภายในบ้าน และสิ่งของ อื่นๆค่ะ นอกจากนี้นะคะได้มีการจัดแสดงวัตถุโบราณของทางวัดพระเกิด เกิดจากผู้ที่มีจิตศรัทธานำมาบริจาคสมทบไว้ในพิพิธภัณฑ์ คัมภีร์โบราณ คัมภีร์ใบลานอักษรธรรมล้านนาหรือว่าตั๋วเมืองจำนวน สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ผูก แบ่งเป็น ยี่สิบ หมวด คัมภีร์พื้นเมืองน่าน พงศาวดารเมืองน่าน ฉบับวัดพระเกิด หนังสือพื้นเมืองน่าน ฉบับวัดพระเกิดสองภาษา อักษรตั๋วเมือง และอักษรไทยนะคะ พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิด ตั้งอยู่ภายในวัดพระเกิด เป็นวัดที่เก่าแก่อายุ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ปี ก็เป็นวัดลำดับที่ สิบเก้า จาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด วัดของจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ที่บ้านพระเกิด ถนนสุบลเทวราช ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นที่เก็บรักษามรดกล้ำค่าไว้แก่อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้สืบไปค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพระเกิดโฮมคูบาโฮงคูบาอินผ่องนะคะก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสของอ่าวัดพระเกิดนั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมตรงนี้นะคะท่านผู้ฟังเรามาติดตามรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของ
ชาวบ้านผู้เกี่ยวข้องค่ะ
ผู้เกี่ยวข้องนะคะในการจัดพิพิธภัณฑ์ ชุมชนบ้านพระเกิดกันค่ะ
เจ้าพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดน่านทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติเคารพทุกท่าน วันนี้ชุมชนบ้านผาเกิดได้ทำพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านผาเกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมีความสำคัญมากและเป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องคณะศรัทธาบ้านผาเกิด ทุกๆคนนะเจ้า ตีได้ร่วมแรงร่วมใจพลังความสามัคคี ได้สร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นนะเจ้าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวติมาแอวจังหวัดน่านตลอดถึงนักเรียนนักศึกษาพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน เข้ามาแอวชมดูพิพิธภัณฑ์ดู วิถีชีวิตของคนเมืองน่านในสมัยก่อนนะเจ้าตลอดถึง วัตถุโบราณติดตั้งวัดพระเกิดได้เก็บรักษาไว้เพื่อจะเผยแพร่ให้ลูกหลานได้เรียนรู้ต่อไปนะเจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับชุมชนบ้านพระเกิดก็ได้มีพิพิธภัณฑ์